การออกกำลังกายทุกวัน ตื่นนอนตี 5การคิดบวก และกิจวัตรอื่นๆทั้งหมดไม่ได้ทำให้คุณประสบความสำเร็จ แต่เป็นเจ้านี่ต่างหาก ตัวเพรียง ดูสิว่าสัตว์ขาปล้องเหล่านี้ทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนดังระดับโลกได้อย่างไร เมื่อปลายปี 1831 การเดินทางรอบโลกครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ได้เริ่มต้นขึ้น เรือ HMS Beagle มีชายหนุ่มชื่อชาลดาร์วินอยู่บนเรือด้วย เขาได้รับการว่าจ้างให้ทำงานเป็นนักธรรมชาติวิทยาประจำเรือ และชาลใช้เวลา 5 ปีในการศึกษาสัตว์จากทั่วโลก ผลการศึกษาเหล่านี้นำไปสู่ทฤษฎีที่มีชื่อเสียงของดาร์วิน ที่ว่ามนุษย์สืบเชื้อสายมาจากไพรเมตและสัตว์ทุกชนิดวิวัฒนาการผ่านการคัดเลือกโดยธรรมชาติ มีความเชื่อกันว่าโดยทั่วไปนกพิราบ หนอน และหมู่เกาะกาลาปากอสมีบทบาทสำคัญ ในการสร้างทฤษฎีวิวัฒนาการ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดล้วนมีความสำคัญ แต่ที่สำคัญที่สุดคือ งานของดาร์วินได้รับอิทธิพลจากตัวเพรียง สัตว์ที่เขาเกลียดที่สุดในโลก ในเดือนมกราคมปี 1835 การเดินทางของดาร์วินใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว นักวิทยาศาสตร์หนุ่มเมาเรือ เขารู้สึกแย่มาก เรือไปเทียบท่าที่นอกชายฝั่งชิลี และดาร์วินก็เดินเล่นไปตามชายฝั่ง เขาเดินไปถึงที่โล่งสีเขียว และพบเปลือกที่มีลักษณะผิดปกติที่นั่น มันมีขนาดเล็กเหมือนลูกมะพร้าว และมีลักษณะที่แปลกประหลาด พื้นผิวทั้งหมดของมันถูกเจาะเป็นรูเล็กๆหลายร้อยรู และมันดูเหมือนกระชอน ดาร์วินไม่เคยเห็นมันมาก่อน เขาจึงเอามันขึ้นเรือไปด้วย เขาทำการศึกษาสิ่งแปลกประหลาดที่เขาค้นพบทั้งคืนในห้องพักของเขา รูเล็กๆพวกนั้นกลมอย่างสมบูรณ์แบบ ใครกันนะที่ทำเรื่องแบบนี้กับ เฮ้ย อะไรนะมันมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ภายในเปลือกด้วย ดาร์วินสอดเข็มเข้าไป และจิ้มเพรียงสีครีมตัวเล็กๆออกมาดู มันตัวเล็ก ป้องกันตัวเองไม่ได้ และไม่มีเปลือกป้องกันตัว ดังนั้น มันจึงซ่อนตัวอยู่ในเปลือกหอยว่างๆขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นของเพรียงตัวอื่นที่ใหญ่กว่า สิ่งมีชีวิตตระกูลนี้เกือบทั้งหมดจะหลั่งของเหลวเหนียวๆออกมา และใช้มันติดเข้ากับตัวเรือ โขดหิน และท้องของวาฬ แต่เพรียงในเปลือกหอยที่ชาวพบนั้นทำตัวเป็นปรสิตในสัตว์ขนาดใหญ่ชนิดอื่น เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์คนแรกที่ค้นพบสายพันธุ์ที่ผิดปกติของสัตว์ตระกูลเพรียงนี้ แต่ทำไมพวกมันถึงไม่มีเปลือกเป็นของตัวเองล่ะ ในขณะนั้นเขาไม่รู้ว่าสัตว์เหล่านี้จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปมากเพียงใด เมื่อการเดินทางรอบโลกสิ้นสุดลง ชาวดาร์วินก็เดินทางกลับอังกฤษ เขาแต่งงาน สร้างครอบครัว และเขียนผลงานต่างๆที่เกี่ยวกับการเดินทางและแนวปะการังของเขา ครั้งหนึ่ง เขาอ่านหนังสือเกี่ยวกับความหิวโหยและการต่อสู้เพื่อความอยู่รอด ผู้เขียนเขียนว่ามนุษย์ดำรงเผ่าพันธุ์อยู่ได้เพราะเราสามารถปรับตัวให้เข้ากับทุกสภาวะได้ แล้วดาร์วินก็ถามตัวเองว่า ถ้าทุกชีวิตบนโลกนี้ต้องดิ้นรนและปรับตัวอยู่ตลอดเวลา วิวัฒนาการจะทำให้สิ่งมีชีวิตบางอย่างได้เปรียบในทางชีววิทยาหรือไม่ ผลก็คือ สิ่งมีชีวิตที่ได้เปรียบเหล่านี้จะมีลูกหลานที่ปรับตัวเก่งมากขึ้น เขาสรุปว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด และต้องขอบคุณการต่อสู้นี้ พวกมันจึงมีการวิวัฒนาการและเปลี่ยนแปลง ความคิดนี้ช่างน่าเหลือเชื่อในเวลานั้น ดาร์วินเผยแพร่แนวความคิดนี้ในแวดวงวิทยาศาสตร์ แต่ทุกคนยอมรับทฤษฎีนี้ด้วยความเคลือบแคลง ดาร์วินต้องพิสูจน์มันให้ได้ ในระหว่างการเดินทาง เขาได้ศึกษาสัตว์หลายพันตัวจากทั่วโลก และพวกมันก็แตกต่างกันมาก ยกเว้นตัวแทนของสัตว์ตระกูลแมวสายพันธุ์ต่างๆ โครงสร้างภายในของร่างกายของมันเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นสิงโตหรือแมวบ้าน และถ้าดาร์วินไม่สามารถติดตามการเปลี่ยนแปลงใดๆที่เกิดขึ้นในสปีชีส์หนึ่งได้ เขาก็พิสูจน์ทฤษฎีวิวัฒนาการของเขาไม่ได้ และนั่นคือปัญหา นักวิทยาศาสตร์หลายคนเริ่มคิดว่าดาร์วินจะถอดใจแล้ว เขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร แต่แล้วเขาก็นึกถึงเพรียงที่เขาเคยพบ ทำไมมันจึงมีพฤติกรรมที่แตกต่างจากเพรียงสายพันธุ์อื่นๆ ทำไมมันถึงทำตัวเหมือนปรสิตที่อาศัยอยู่ในเปลือกของสัตว์อื่น แทนที่จะมีเปลือกของตัวเอง บางทีมันอาจจะเป็นวิวัฒนาการที่ทำให้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้กลายเป็นปรสิตได้ ดาร์วินใช้เวลาหลายชั่วโมงในการศึกษาตัวเพรียง เขาเขียนจดหมายถึงพิพิธภัณฑ์ต่างๆทั่วประเทศเพื่อขอตัวอย่างเพรียงทั้งหมดที่มีอยู่ และบันทึกจากนักธรรมชาติวิทยาคนอื่นๆเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ ชาวพบว่าข้อมูลทั้งหมดที่เขาได้รับมานั้นมันสับเพร่าและเชื่อถือไม่ค่อยได้ ไม่มีใครสนใจศึกษาตัวเพรียงอย่างเหมาะสม ดาร์วินเริ่มเขียนประวัติศาสตร์ของสัตว์สายพันธุ์นี้ใหม่ และจำแนกสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ โต๊ะทำงานของเขามีกองกระดาษโน้ตเพิ่มขึ้นทุกวัน ภาชนะที่มีเพรียงปรากฏขึ้นในบ้านของเขามากขึ้นเรื่อยๆ มีพวกมันอยู่ทั่วห้องในกล่องไม้หนาๆ และมันก็ส่งกลิ่นเหม็นออกมาด้วย ดาร์วินชำแหละพวกมัน ศึกษาพวกมันผ่านกล้องจุลทรรศน์ จดบันทึกรายละเอียดลงในสมุด และวาดอวัยวะของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ มันเป็นงานที่ยากและมีรายละเอียดมาก เขาทำงานหนักโดยไม่ได้หยุดพักจนล้มป่วย เพราะเขาทุ่มเทจนหมดแรง เขาต้องทุกข์ทรมานจากไมเกรน ฝันร้าย และความผิดปกติของลำไส้ หมอห้ามไม่ให้เขาทำงานหนักจนเกินไป แต่เขาก็ไม่หยุด พนักงานไปรษณีย์นำเพรียงกล่องใหม่มาส่งทุกวัน ภรรยาของดาร์วินก็ตกใจกับเรื่องนี้ แต่เธอก็ยังอดทน เธอรู้ว่าบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น และลูกชายของดาร์วินก็คุ้นเคยกับเพรียงพวกนี้มาก จนเขาคิดว่าครอบครัวอื่นๆก็ศึกษาเพรียงเหมือนกัน วันหนึ่งลูกชายของเขาไปเที่ยวหาเพื่อนที่บ้าน และประหลาดใจมากที่ไม่เห็นกล้องจุลทรรศน์และโต๊ะผ่าตัดที่บ้านของเพื่อน เพื่อนบอกว่าพ่อของเขาไม่มีของแบบนั้นหรอก และลูกชายของดาร์วินก็ถามเพื่อนว่า แล้วเขาผ่าตัวเพรียงที่ไหนล่ะ จากนั้นข่าวลือเรื่องการศึกษาตัวเพรียงแบบเอาเป็นเอาตายของดาร์วินก็แพร่ออกไป เพื่อนร่วมงานคิดว่าชาลส์สติแตกไปแล้ว เขาเรียนรู้ที่จะแยกแยะเปลือกหอยด้วยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ วิสัยทัศน์ของเขาได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี เขาเริ่มสังเกตเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เช่นเพรียงตัวหนึ่งมีปากที่กว้างกว่า และอีกตัวหนึ่งมีเปลือกบางกว่า ในช่วงเริ่มต้น อวัยวะของสัตว์พวกนี้บางตัวยังเหมือนกัน แต่ต่อมาก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกัน ดังนั้นสายพันธุ์ใหม่จึงปรากฏขึ้น สิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในสมัยโบราณด้วย ซึ่งแบ่งออกเป็น2สายพันธุ์ บางชนิดมีปีกจากอุ้งเท้า และกลายเป็นค้างคาว บางชนิดมีครีบ และกลายเป็นโลมา ความแตกต่างและการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวพิสูจน์ให้เห็นถึงการมีอยู่ของการคัดเลือกโดยธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้อยู่ตรงหน้าดาร์วินตลอดเวลา แต่เขาไม่ได้สังเกตมัน ตัวเพรียงทำให้เขาต้องปวดหัวมานานหลายปี แต่สุดท้ายมันก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จ หนังสือเล่มดังของดาร์วิน On the Origin of Species นั้นพร้อมแล้ว แต่เขาไม่กล้าที่จะเผยแพร่มัน การค้นพบที่สำคัญและแนวคิดที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงจะท้าทายต่อทฤษฎีแบบเดิมๆ เขากังวลว่าเขาจะถูกวิจารณ์อย่างหนัก และหลายคนจะปฏิเสธไม่ยอมรับทฤษฎีของเขา แต่แล้วเขาก็ได้พบกับนักธรรมชาติวิทยาชาวอังกฤษอีกคนหนึ่งอัลเฟรด รัสเซล วอลเลซซึ่งต้องการนำเสนอแนวคิดวิวัฒนาการที่คล้ายกัน พวกเขานำเสนอผลงานพร้อมๆกัน และได้รับเกียรติจากโลกวิทยาศาสตร์ แต่ด้วยเหตุผลบางประการ มีเพียงชื่อของดาร์วินเท่านั้นที่ดังไปทั่วโลก หนังสือเล่มนี้ไม่เพียงสร้างความฮือฮาในหมู่นักวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงคนทั่วไปด้วย จำภาพลิงที่เดินตัวตรงและกลายเป็นมนุษย์ได้หรือเปล่า นั่นคือภาพประกอบผลงานของดาร์วิน และชื่อของนักวิทยาศาสตร์ผู้นี้ก็ได้รับการจดจำไปตลอดกาล บางทีเราอาจไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับวิวัฒนาการถ้าดาร์วินไม่พบเปลือกหอยอันนั้นบนชายฝั่งชิลี ความสำคัญของดาร์วินนั้นทรงอิทธิพลมาก จนใบหน้าของเขาได้อยู่บนธนบัตร 10 ปอนด์พร้อมด้วยเรือ HMS Beagle แว่นขยาย และสัตว์ต่างๆที่เขาศึกษาระหว่างการเดินทาง น่าเสียดายที่ธนาคารแห่งประเทศอังกฤษหยุดออกธนบัตรชนิดนี้ในปี 2018 อย่างไรก็ตาม คุณคงเคยได้ยินวลีดังที่ว่า การอยู่รอดของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ปรากฏว่าดาร์วินไม่ได้เป็นคนคิดมันขึ้นมา วลีนี้ปรากฏครั้งแรกในหนังสือ Principle of Biology ในปี 1864 เฮอร์เบิร์ต สเปนเซอร์ นักปรัชญาชาวอังกฤษผู้เขียนวลีนี้ โดยพยายามเชื่อมโยงแง่มุมทางเศรษฐกิจและสังคมของชีวิต กับทฤษฎีทางชีววิทยาของดาร์วินนั้น อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมวลีการอยู่รอดของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดจึงกลายเป็นที่นิยมอย่างมาก ไม่ใช่ในทางชีววิทยา แต่ในบริบทของความสำเร็จทางสังคม ในอาชีพการงานและธุรกิจ คุณจะเห็นว่าสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ อย่างเพรียงนำความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาสู่คนคนหนึ่งได้อย่างไร และนั่นเป็นเหตุผลที่คุณไม่ควรจะยอมแพ้